องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร จัดงานผ้าอัตลักษณ์ เสริมสร้างพลังสตรี พัฒนาครอบครัวและท้องถิ่น เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สมาคมชาวไร่อ้อยเขต หก จังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรี และเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่องาน ผ้าอัตลักษณ์ สรรสร้างพลังสตรีเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนางสุนันทาพัฒนศักดิ์พินโย ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวแสดงเจตนารมณ์ในการสนับสนุนการพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมวิถีความเป็นไทยผ่านอัตลักษณ์ผ้าไทย งานในครั้งนี้มีเครือข่ายสตรีจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน กิจกรรมประกอบด้วย พิธีวางผ่านพุ่มถวายราชสักการะ นิทรรศการผลงานและผลิตภัณฑ์จากผ้าของกลุ่มสตรี เช่น ผ้าพิมพ์ใบไม้ ผ้าย้อมสีธรรมชาติ และผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัด การเดินแบบผ้าไทยในสามประเภทได้แก่ คู่ขวัญครอบครัว ความคิดสร้างสรรค์ และวิจิตรการตา โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพของสตรี ให้สามารถพัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้ และทักษะเพื่อพัฒนาชุมชน ส่งเสริมบทบาทสตรีในสังคมอย่างเท่าเทียม และสนับสนุนการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านผ้าไทย อันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ในการประสานงานกลุ่มสตรีจากทุกพื้นที่ เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีไทย และขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ